นักเรียนได้ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ ผู้ปกครองก็ได้มีส่วนร่วมในการสื่อสารข้อมูล แล้วก็รับข้อมูลข่าวสารในการประหยัดพลังงานร่วมกันนะครับ ในครอบครัวของนักเรียนก็ได้ประหยัดพลังงานไฟฟ้าร่วมกัน แล้วก็เป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีภายในครอบครัวในการรู้รักพลังงานร่วมกันอย่างแท้จริงครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านทรัพย์มะนาวครับ โรงเรียนบ้านทรัพย์มะนาว ตั้งอยู่ ที่เลขที่ 52 หมู่ 10 ตำบลวังไทรอำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2565 นี้ มีนักเรียนทั้งหมด 119 คน ครับจากที่ได้ไปศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็ทรัพยากรไฟฟ้าของบ้านเรานะครับ ก็ได้เข้าไปดูในเว็บไซต์ของทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ แล้วก็ได้ เห็นในส่วนของโครงการโรงเรียนคาร์บอนต่ำซึ่งดูแล้วน่าสนใจนะครับ ก็เลยได้นำเอารายละเอียดตรงนี้ เข้าไปคุยกับท่านผู้อำนวยการนะครับ ซึ่งท่านผู้อำนวยการเนี่ยก็ เห็นดีด้วยนะครับ ว่าโรงเรียนเราเนี่ยควรจะเข้าร่วมโครงการนะครับ เพื่อที่จะได้ให้เด็กๆนั้นได้มีส่วนร่วมในการประหยัดพลังงานไฟฟ้า แล้วก็รู้จักใช้พลังงานอย่างมีคุณค่าครับ ในการดำเนินงานครับลำดับแรกเราก็ได้มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษานะครับ และหลังจากนั้นก็ได้ประชุมท่านผู้ปกครองครับเพื่อได้ชี้แจงให้ทราบถึงรายละเอียดของโครงการนะครับ เพื่อที่จะได้ให้ทุกคนนั้นได้เข้ามามีส่วนร่วม ในโครงการในครั้งนี้ครับ หลังจากประชุมท่านผู้ปกครองนะครับ ทางโรงเรียนก็ได้มีการจัดตั้งกลุ่มไลน์โรงเรียนคาร์บอนต่ำนะครับ เพื่อที่จะได้ให้ผู้ปกครองและผู้ที่สนใจนะครับ ได้เข้ามามีส่วนร่วมกันนะครับ ทั้งในส่วนของการ รับรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆ แล้วก็การส่งบิลค่าไฟออนไลน์นะครับมาให้กับคณะคุณครู หลังจากนั้นเราก็ได้มีการตั้งเว็บเพจห้องเรียนสีเขียวโรงเรียนบ้านซับมะนาวครับเพื่อให้ผู้ปกครองและนักเรียนนั้นได้เข้าไปดูกิจกรรมต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ไฟฟ้า ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างไรให้มีประสิทธิภาพ และเกิดการประหยัดพลังงานนะครับ ซึ่ง ในรายละเอียดนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับทั้งผู้ปกครองและนักเรียนนะครับ ในการใช้อุปกรณ์ต่างๆนะครับ อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ประหยัดไฟฟ้าประหยัดพลังงานให้กับครอบครัวนะครับ รวมทั้งของโรงเรียนด้วยครับ จากนั้นเราก็ได้สนับสนุนให้เด็กๆนะครับ ได้เข้าไปใช้โปรแกรม e-g a t Town นะครับ ซึ่งในโปรแกรมนี้ก็จะให้นักเรียนนั้นเข้าไปได้ศึกษานะครับว่าการใช้พลังงานในรูปแบบต่างๆนั้นมีอะไรบ้างนะครับ
อุ๊ย แอปนี้เขามีประโยชน์นะ รู้เกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้าเยอะแยะไปหมด โรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ ปฏิกิริยาฟิวชั่น
ประโยชน์จากการได้เข้าร่วมโครงการครับ คือนักเรียนได้ประหยัดพลังงานไฟฟ้าที่บ้านได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
ช่วยบอกวิธีการประหยัดไฟฟ้าที่บ้านนะครับ ว่าหนูมีวิธีการประหยัดไฟฟ้าได้อย่างไรบ้างครับ
1. ปิดไฟทุกครั้งหลังใช้เสร็จแล้ว 2. ปิดพัดลมและเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งหลังใช้เสร็จแล้ว ไม่เปิดโทรทัศน์ทิ้งไว้ขณะทำกิจกรรมอื่นอยู่
ผลที่เกิดขึ้นนะครับ นักเรียนที่ใช้พลังงานไฟฟ้าลดลง10%ขึ้นไปต่อบ้านนะครับ ก็จะมีจำนวน 11 คน คิดเป็นร้อยละ 9.24 ของนักเรียนทั้งหมดนะครับ แล้วก็จำนวนนักเรียนที่ใช้พลังงานไฟฟ้าลดลงร้อยละ 1 ถึง 9.99 ต่อบ้านนะครับ ก็จะมีจำนวนอยู่ 21 คน คิดเป็นร้อยละ 17.65 ของนักเรียนทั้งหมดนะครับ เมื่อนำทั้ง 2 รายการมารวมกัน ก็จะพบว่านักเรียนมีการใช้ไฟฟ้าลดลงนะครับต่อบ้านคิดเป็นร้อยละ 26.89 ของนักเรียนทั้งหมดครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ เป็นการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคาร์บอนต่ำสู่ชุมชนของโรงเรียนบ้านทรัพย์มะนาว เราภาคภูมิใจกับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ และโครงการนี้ทำให้โรงเรียนและชุมชนได้ทำกิจกรรมสร้างสรรค์ร่วมกัน และที่สำคัญก็คือทำให้บ้านของนักเรียนได้ลดการใช้พลังงานไฟฟ้า และก็รู้คุณค่าของพลังงานไฟฟ้าอย่างแท้จริง สำหรับวันนี้ กับผมและทีมงานของโรงเรียนบ้านทรัพย์มะนาว ก็ต้องกราบขอขอบพระคุณ และขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ